สำคัญเลยต้องมาข้างนอกนะครับ มามา ข้างนอกนิดหนึ่ง อ่าโอเคนะครับ ก็ อ่านะครับก่อนอื่นสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็ได้ชมนะได้ชมมาชมทีหลังเหมือนกัน เพราะว่าสอนสอนแต่เข้าใจอยู่ข้อดีของออนไลน์คือเราชมทีหลังได้นะครับ อ่ามาชมทีหลังก็ชื่นชมชื่นชมน้องตาต้าฝีมือไม่ได้ตกไปเลยนะครับ มีอะไรหลายๆอย่าง เพิ่มเติมดีขึ้นอีกต่างหากนะครับ แต่ก็มีประเด็นที่ต้องมาพูดคุยกันเนาะนะครับ เดี๋ยวเกริ่นแค่เกริ่นไว้ก่อนไม่ต้องกังวล คือในเรื่องของ PLC นี่ จริงๆเราต้องตั้งธีมเรื่องในการสามครั้งเนี่ย เราต้องตั้งว่าเราจะพัฒนาผู้เรียนด้านไหนที่เป็นจุดที่เขาจะ พัฒนาได้หรือว่าปรับปรุงนะจากที่เป็นข้อเป็นปัญหาอยู่ เช่นเรื่องการคิดนะซึ่งการคิดก็สามารถพัฒนาได้ในทั้งสามครั้ง แล้วก็ต้องมีการวัดผลที่แน่นอนนะต้องมีหลักฐานร่องรอยหลักฐานนั่นคือเรื่องของ PLC จะเอาคุณลักษณะหรือว่าการหรือว่าสมรรถนะบางอย่างอะไรที่มันไม่อะไรนะมัน ไม่ได้ยึดติดกับคอนเทนต์หรือว่าสาระนะครับโดยเฉพาะเรื่องของของคุณลักษณะหรือสมรรถนะเนี่ยสามารถแม้เราสามครั้งเรายังต้องการพัฒนาส่วนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่า คราวที่แล้วต้องขออภัยว่าลืมไปเหมือนกันบางทีได้ยุ่งโน้นยุ่งนี้ยุ่งนี้ลืมลืมเพิ่มเติมในของฟังเองก็ตามลืมไปบางที มันต้องมีจุดจุด สักอย่างหนึ่งที่เราจะพัฒนาในสามครั้งในที่เหมือนเหมือนกัน แต่ดูจากของครู ตาต้าเรื่องการคิดได้ ของครูฟังก็อาจจะเป็นเรื่องการการอ่านอะไรแบบนี้เราพัฒนาไปเรื่อยๆได้ เนี่ยครูฟังเข้าใจไหมที่อาจารย์พูด ฟังเข้าใจไหม ตาต้าเข้าใจที่อาจารย์
เข้าใจค่ะอาจารย์
เข้าใจค่ะ
ต้องการจะ มันต้องมีจุดจุดจุดที่เราจะต้องโฟกัสด้วยในสามครั้งนี้นะที่มันเหมือนเหมือนกันแล้วเราต้องวัดผล เราต้องพัฒนาเขาและวัดผล แต่ยังได้อยู่ยังมีอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ก็ยังเชื่อมโยงอยู่ได้ขึ้นอยู่กับเราเลือกอะไรนะครับ ก็โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวมีเวลาเหลือ ก็จะได้คุยเรื่องประเด็นโน้นกันนะครับ บางทีก็ลืมกันได้พลาดกันได้อาจารย์narongก็พลาดได้เหมือนกันนะครับ แต่เราอาจจะเคยเกริ่นกันแล้วแหละแต่ว่าลืมเน้นไปในคราวคราวที่แล้วคิดว่าเป็นแบบนั้นอ่ะนะครับ วันนี้ก็เอาประเด็นเรื่องเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวเรื่องโน้นเดี๋ยวเรื่องที่ตรงกับ PLC เดี๋ยวค่อยแทรกอีกทีนึง อ่าเป็นไงบ้างครูตาต้าวันนี้อ่ะอารมณ์ความรู้สึกเป็นไงบ้าง และส่วนไหนที่ เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีนะเชิญครูตาต้าครับ
ค่ะความรู้สึกวันนี้มีติดขัด มีติดขัดบ้างค่ะ ก็คือเทคโนโลยีวันนี้ก็คือ อ่า คอมพิวเตอร์ไม่ได้ใช้ของตัวเองค่ะ ใช้ของที่ห้องเทคโนค่ะ แล้วก็มันจะมีปุ่มมันรวนค่ะ ค่ะ ที่ว่าติดขัดแล้วก็ทำให้ตกใจบ้าง แล้วก็ที่ทำได้ดีก็คือมีกิจกรรมเนี่ยค่ะ กิจกรรมที่หลากหลาย มีเกมที่ เกม เกมที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็มีการอธิบายเพิ่มเติมจากในเกม จากคำตอบเนี่ยค่ะ ค่ะ
ครับครับอ่ะสวัสดีครับ เชิญครูฟัง
ค่ะก็ของอ่าจากที่หนูดูนะคะก็คือของตาต้าเนี่ยหนูชอบตอนที่อ่า เข้าสู่บทเรียนอ่ะมีเพลงอ่ะมาดึงดูดความสนใจเด็กค่ะแล้วก็ มีมีเกมให้เด็กฝึกคิด เหมือนเกมเปิดรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีให้เด็กฝึกคิดแล้วก็เอาไก่ บักจ่อยบักจ่อยมาเข้าร่วมอ่า
อืม
ในการเรียนการสอนนะคะช่วยช่วยดึงดูดเด็กได้ให้ให้ความ ช่วยดึงดึงดูดความสนใจเด็กได้อะค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับ ท่านสน.อิงออนเรียนเชิญครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ถ้าที่ดูตาต้าทำเนาะ คือได้ดีหมดทุกตอนนะคะ ตั้งแต่ตอนที่นำเข้าสู่บทเรียนแต่มันอาจจะมีปัญหาแค่ว่าเรื่องของเสียงที่ว่านะคะในช่วงแรกแต่พอว่าช่วงหลังก็ เห็นก็โอเคนะคะราบรื่นดีกิจกรรมต่างๆ ก็ทำได้ดีสอดคล้องมีทั้งในช่วงที่ให้เด็กได้เอ่อ เหมือนกับว่าอะไรนะ ให้เด็กนิ่งบ้าง แล้วก็มีการเปลี่ยนกิจกรรมให้เด็กได้คิดบ้าง แล้วก็คำถามเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคำถามที่ให้เด็กได้รู้จักการสังเกตการเปรียบเทียบอะไรเหล่านี้ค่ะ เป็นคำถามที่ไม่ไม่ได้ฝึกในเรื่องของความรู้ความจำเท่านั้น แต่ให้เด็กรู้จักการสังเกตข้อมูลต่างๆ รวบรวมจากสิ่งที่ภาพเห็น รวมถึงสื่อที่ใช้ก็ ก็ดีนะคะ สื่อเนี่ยค่ะ สอดคล้องกับเนื้อหาแล้วก็มีสามารถที่จะสื่อภาพได้ชัดเจน แล้วก็มีการบูรณาการในเรื่องของภาษาไทยที่ให้กับเด็กในเรื่องของคำต่างๆ อะไรเหล่านี้ค่ะ วันนี้ชื่นชมนะน้องตาต้าทำได้ดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เชิญคุณครูชยานีครับ
ขอบคุณค่ะ ก็น้องตาต้าก็ฝีมือคงเส้นคงวานะคะ และมีการพัฒนาที่ที่ที่น่าชื่นชมนะคะ วันนี้ก็มาดูทีหลังนะเพราะเพราะว่านั่งยาวนั่งยาวมาตั้งแต่เช้าอาจารย์narong kanchana เนี่ยแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งเสร็จการประชุมแล้วขออนุญาตออกจากทีมโน้นมาแล้วมาตรงนี้แล้วก็ฟังประชุมทีมโน้นแล้วเปิดของน้องตาต้าฟังไปพลางสองใช้ใช้หูฟังสองข้าง เพราะว่ามันมันยาวมากนะคะแต่ว่าคือดูแล้วก็ประทับใจแล้วก็คือตั้งแต่อ่านแผนจากการเรียนรู้ของน้องแล้วนะคะก็เห็นแล้วว่าเรื่องของการออกแบบการเรียนรู้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น้องพัฒนาได้ดี แนะนำไปนิดๆหน่อยๆนะคะก็น้องก็ปรับและทำได้ดี ทุกทุกทุกขั้นตอนนะคะทีนี้ก็จะมี จะมีบางส่วนที่จะเสนอแนะไว้ไว้ที่หลังไหมคะอาจารย์ อ่ะไว้ที่หลัง
ไว้ไว้แป๊บหนึ่งก็ได้ครับ
อ่าค่ะค่ะทีนี้
อ่าให้ให้ สะท้อนก่อน
เรื่องเรื่องของการชื่นชมเนี่ยก็คือตั้งแต่นำเข้าเรื่อง
ดีกว่า
ผู้ใหญ่เองก็ยังสนใจนะคะคือตาต้านจะมีบุคลิกของการ เร้าความสนใจอยู่แล้วด้วยน้ำเสียงด้วยลีลาเนี่ยก็หนูหนูใช้บุคลิกของตัวเองเนี่ยในการเร้าความสนใจเด็กได้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงลีลาแล้วก็มีเจ้าจ่อยมาเป็นตัว ช่วยซึ่งเด็กๆจะชอบมากนะคะนั่นถ้าบีบคอดังดังอะไรสักอย่างได้ด้วยเด็กก็จะยิ่งแบบน่าจะยิ่งแบบแบบตื่นตาตื่นใจนะคะก็ อย่างที่ท่านสนบอกนะคะว่า สื่อของหนูก็ชัดเจนคือคือสามารถหาสื่อมาได้เนี่ยถูกเขาเรียกว่าชัดเจนและตรงกับจุดประสงค์ที่หนูตั้งไว้เลยนะคะทีนี้กิจกรรม คุณครูไปดูที่จุดประสงค์อ่ะจุดประสงค์หนูต้องการให้เด็กสังเกตต้องการให้เด็กคิดวิเคราะห์ซึ่งมันก็ตรงเพราะกิจกรรมหนูจะให้เด็กทั้งสังเกตแล้วก็มีวิเคราะห์เปรียบเทียบนะคะรวมไปถึงเด็กๆก็สนุกกับเกมนะคะแล้วมีความหลากหลายนะมีทั้งสองเกมแล้วก็ที่สำคัญแบบฝึกสุดท้ายเนี่ยเด็กก็จะได้ปฏิบัติได้คิดได้เปรียบเทียบตามจุดประสงค์ที่หนูตั้งไว้เลยอันนี้ชื่นชมค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ในส่วนของอาจารย์narongนะครับก็เห็นอย่างเดียวกันนะครับก็สื่ออลังการคือชัดจริงภาพที่เลือกมาดิคมชัดแล้วก็ตอบโจทย์จริงๆชอบเลยที่จริงครูตาต้านี่ก็ต้องเทียบถ้าเทียบคือว่าระดับประเทศนะที่จริง ไอสิ่งที่ทำนี่สามารถเผยแพร่ได้โดยโดยโดยไม่ติดขัดอะไรเลยอาจารย์ชยานีนะครับผมเรียนอนุบาลสงขลาเนี่ยนะครับครูฟังก็เยี่ยมยอดในในบริบทของออนไลน์นะแต่พอ พอเนี่ยพอ พอมาสอนสดๆแบบนี้ก็อีกลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งเราสามารถใจจดจ่ออยู่กับส่วนที่เราทำนะโต้ตอบและข้อดีของครูตาต้าคือโต้ตอบกับนักเรียนได้อยู่นะไม่ไม่ได้หลงลืมในส่วนนั้นไปถึงแม้จะเป็นสดๆก็ตามนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆนี่ก็อย่างที่ว่าเรื่องการคิดเรื่องการตั้งคำถามดีมากนะมีทำไมเพราะเหตุใดและสอดแทรกเรื่องการอ่านนี่เยี่ยมเลยจริงเราพัฒนาการอ่านได้แต่จะเอาการคิดก็ได้นะในเรื่องของที่อยากจะพัฒนาเขานะในส่วนของ PLC นี่ได้เลยนะครับก็สื่ออลังการยอมรับสื่ออลังการกิจกรรมหลากหลายแล้วก็สอดแทรกการคิดสอดแทรกการอ่าน นะครับไอ้นี้นี้ชื่นชมนะครับโอเคครับในส่วนของ อย่างไหนที่คิดว่าน่าจะพัฒนาขึ้นได้อีกนะนอกจากที่ดีอยู่แล้วเชิญครูตาต้าครับ
ค่ะเหมือนกับตอนที่เล่าเรื่องอาจจะ เล่าเรื่องคุณปู่เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะพัฒนาตรงนี้ก็คือเหมือนกับอยากจะ ปรับให้เป็นเหมือนเป็นบทบาทสมมุติอะไรแบบเนี้ยค่ะเพิ่มเพิ่มเข้ามาค่ะ แล้วก็เหมือนกับ อันนี้ อ่าตรงที่เป็นความหมายค่ะคำว่าอดีตเนี่ยอาจจะใช้ใช้คำที่ดูงงๆไปอาจจะต้องปรับเปลี่ยนคำตรงนี้อาจจะใช้คำว่าอดีตเนี่ยก็คือเวลาที่ผ่านไปแล้วให้เด็กได้เข้าใจง่ายกว่าเดิมค่ะ ค่ะ
แค่แค่อธิบายเพิ่มเติมแต่คำในตัวชี้วัดน่าจะมีคำว่าอดีตอยู่หรือเปล่ามีใช่ไหมครับ
ใช่ มี มีค่ะ แต่ว่าใช้ เอ่อ เหมือนกับว่าความหมายเนี่ยจะใช้คำที่เด็กน่าจะดูแล้วน่าจะอธิบายได้ยากกว่าค่ะ น่าจะ ใช้คำที่ง่ายกว่านี้ได้อีกค่ะ
ครับ ครับยังไงเพิ่มเติมรอบที่สามกันได้นะครับเชิญครูฟางครับ buddy teacher
ค่ะขอบคุณค่ะอ่าตรงนี้หนู หนูขอแนะนำเรื่องของอ่าความหมายอะค่ะเรื่องของอดีตกับปัจจุบันที่ตาต้าได้พูดไปอะค่ะ คืออยากแบบว่ามันมันมีคำที่ง่ายกว่านี้ค่ะแล้วก็แบบเด็กสามารถเข้าใจได้กว่านี้ค่ะอยากให้เปลี่ยนตรงความหมายแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อ่าการเปรียบเทียบอดีตกับปัจจุบันนะคะที่ ตอนแรกอะค่ะ เอ่ออดีตเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ปัจจุบันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็คือบางทีเด็กแบบเห็นแต่ข้อความอย่างเงี้ยค่ะคือเด็กอาจจะ นึกไม่ออกว่า อ่าอยู่แบบราบ เรียบง่ายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบว่า แบ่งเป็นสองสไลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ภาพเพิ่มเข้ามานิดหน่อยอะค่ะอาจารย์ว่า อดีตอยู่กับ การอาศัยอยู่แบบเรียบง่ายอะภาพก็จะมีภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้ออกมาเนี่ยแบบเนี้ยค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
เพิ่มเติมเรื่องภาพสักนิดหนึ่งเพื่อให้ชัดเจนนะว่า
ค่ะ
นะครับเพิ่มเติมเรื่องภาพนะครับครูครูฟัง บอกบัดดี้แบบนั้นนะครับ เรียนเชิญ สนอิงออนอีกครั้งหนึ่งครับเป็นไงบ้างน้องก็น่ามีมุมไหนอีกเยี่ยมยอดอยู่แล้วมันจะสุดยอดก็ไปอีกทำยังไงดีครับ
โดยโดยภาพรวมแล้วเนี่ยวันนี้น้องทำได้แบบลื่นไหลได้ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรมอย่างที่บอกแล้วอะค่ะว่ามันอาจจะมีข้อขัดข้องทางด้านเทคนิคในเรื่องเสียงอะไรในช่วงต้นนิดหน่อย แล้วก็ในส่วนของคำหรือคำอธิบายที่ตะกี้ที่น้องพูดถึงน้องก็ได้ทราบจุดที่ว่าเออเราจะเอาคำไหนที่มาใช้เพื่อที่จะให้เด็กเข้าใจในเรื่องของความหมายคำที่มันง่ายขึ้นอะไรเหล่านี้นะคะ ในส่วนอื่นๆดูโดยภาพรวมแล้วมันมันดูดีไปหมดนะคะในส่วนนี้เท่าที่ดูเนาะว่าเออตั้งแต่ต้นจนจบกิจกรรมความสอดคล้องอะไรของมันลื่นไหลไปได้ดีมาก แล้วก็เด็กๆก็ตอบรับให้การแสดงความคิดเห็นโต้ตอบกับคุณครู ผ่านแชทผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ ถ้าดูโดยภาพรวมนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับครับขอบคุณท่านสนครับ ครับคุณครูชยานีครับท่านยังอยู่เนาะ
โอเคค่ะ สำหรับคุณครูนะคะก็ สิ่งที่อยากจะเติมเต็มนะคะ จริงๆอ่ะน้องทำได้ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นการเสนอแนะเพื่อเติมเต็มในโอกาสต่อไปนะคะ คุณครูเห็นเหมือนกับบัดดี้ก็คือเรื่องของคำว่าอดีตกับปัจจุบันตอนที่หนูสอนเด็กอะค่ะ ว่าอ่านว่าอดีตใช่ไหมคะ แต่ภาพที่ขึ้นน่ะมันไม่ได้เป็นอดีต หนูนึกภาพออกไหมคะลูกตอนที่หนูสอนเด็กว่าอดีตเนี่ยแต่ภาพมันไม่ใช่เป็นอดีต อ่าเพราะนั้นคำว่าอดีตกับปัจจุบันบางทีเด็กอาจจะแยกไม่ออกแค่แค่รู้จักแต่คำว่าอดีตแล้วก็คำว่าปัจจุบันเหมือนเหมือนที่น้องฟังบอกอะลูกถ้าลูกมีภาพสมมติว่าบ้านสองหลังเนี่ย ถ้าคำว่าอดีตก็คือบ้านเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วปัจจุบันก็เป็นบ้านตึกอย่างเงี้ยคือเด็กอาจจะเห็นชัดเจนขึ้นอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณครูมองนะคะกับอีกจุดหนึ่งก็คือเอ่อ เมื่อกี้หนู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 บอกว่าหนูคิดว่าตอนเล่านิทานใช่ไหม ที่หนูหนูคิดว่าหนูจะถ้าจะพัฒนาจะพัฒนาให้ให้ให้โอเคขึ้นตรงนี้คุณครูก็เลยแวบขึ้นมาในหัวว่าจริงๆก็คือในเรื่องตอนที่หนูเล่าเรื่องคุณปู่เนี่ยมันสามารถที่จะดึง อ่าเพลงบางกอกของหนูที่หนูร้องตอนต้นเนี่ยมาใช้ได้เช่นคือคุณปู่ก็ทำอาจจะทำเสียงคุณปู่ละเหี่ยใจมากเลยเพิ่งกลับมาจากบางกอกเนี่ยคุณปู่ไปบางกอกมาคุณปู่ไม่ไหวจริงๆเลยบางกอกเนี่ยมันมีแต่รถลามันมีแต่เอ่อมีคนมากมายปู่อึดอัดหายใจไม่ออกน้ำก็มีแต่เน่าเสียเพราะหนูสอนเรื่องแหล่งน้ำอะไรด้วยใช่ไหมหนูสามารถเอาตรงเนี้ยโยงเข้ามากับเพลงที่หนูร้องเนี่ยแล้วก็บอกว่าปู่กลับมาบ้านนอกบ้านปู่ดีกว่าเนี่ยปู่อยู่มาตั้งห้าหกสิบปีปู่มีความสุขแล้วก็ฉายภาพให้เห็นตรงเนี้ยไม่ต้องอธิบายคำว่าอดีตและปัจจุบันเลยมันก็จะออกมาชัดเจนเลยเด็กก็จะเข้าใจประมาณนี้ลูกอันนี้คือครูแวบขึ้นมาเนาะจากที่ที่หนูพูดตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะคะส่วนอื่นๆเนี่ยก็ คุณครูก็ไม่เห็นอะไรละก็เห็นเหมือนกับที่ท่านสนว่ามันเป็นติดขัดทางด้านเทคนิคอันนั้นเราก็ เราไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าเทคนิคในเรื่องของการเรื่องเสียงตอนต้นกับเรื่องของการใช้อุปกรณ์เนี่ยมันก็ เทคโนโลยีอ่ะมันทำให้เรา มีปัญหาได้ตลอดอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะปรับกลับมาใช้ใช้มันได้ปกติโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับครับคุณครูชยานีนะที่จริงเสียงตอนเริ่มต้นมันสั้นหรอกนะครับมันไม่ได้ยาวอะไรนับเป็นวินาทีได้ผมสังเกตแล้วมันแค่แค่ว่าเออแปลกใจมันมันมาตอนต้นพอดีที่เสียงยังไม่ออกมาอันนั้นเรื่องเรื่องฝ่ายเทคนิคเขานะครับสั้นนิดเดียวครับไม่ต้องกังวลผมว่านะครับ ในส่วนที่ครูคุณครูชยานีเพิ่มเติมอันนั้นดีมากมากเลยนะครับเพราะมันเป็นการให้ให้อารมณ์อารมณ์กับการเรียนรู้นี่มันคู่กันถ้าเห็นอารมณ์ของตัวละครจะบอกเลยว่าอย่างไหนเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นก็ฝากเสริมไปตรงนี้ว่าครูตาต้าบอกว่าชอบในส่วนที่เป็นปัจจุบันเนาะก็อยากให้ครูตาต้า นำย้ำเน้นเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งว่าส่วนที่เป็นอดีตมันดีอย่างไรนะครับอันนี้อยากอยากให้มี เนี่ยมันมันมีส่วนดีเยอะเหมือนกันไม่อยากให้เด็กนักเรียนไปมุ่งไปข้างหน้าเห็นบ้านเรือนทันสมัยสื่อสารรวดเร็วอย่างเดียวแต่อดีตสิ่งที่สภาพแวดล้อมที่ดีของอดีตอยากให้คงอยู่ไว้ส่วนส่วนการพัฒนาเรื่อง บางอย่างเรื่องเทคโนโลยีเรื่องบ้านช่องนี่พัฒนาได้แข็งแรงขึ้นได้นะแข็งแรงได้แต่ว่าเรื่องดีๆของอดีตสภาพแวดล้อมการช่วยเหลือกันนี่ที่ที่ที่ครูตาต้าพูด อยากให้เน้นย้ำนิดหนึ่งเผื่อจะเป็นสร้างจิตสำนึกบางสิ่งบางอย่างได้อันนี้อยากฝากไว้ นะครับอีกสักประเด็นหนึ่งไอ้นี่มัน เก้าสิบเก้าจุดเก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้า แล้วแต่ถ้าถ้าเป็นมุมมองอาจารย์ณรงค์นะครับว่าส่วนที่เป็นไก่กระตากันเออดีดีมากแต่ว่าถ้าถ้าใจจริงเนี่ยอยากให้เป็นตัวละครสองตัวนี้ไม่รู้เวอร์ไปไหมแต่ลองดูตัวหนึ่งเป็นเป็นอดีตตัวหนึ่งเป็นปัจจุบันตัวหนึ่งเป็นชาวนาหรือว่าสังคมอะไรแต่งตัวสักอย่างหนึ่งอีกตัวหนึ่งเป็นเป็นอะไรนะเป็นพนักงานบริษัทที่เห็นที่เห็นความแตกต่างนะครับว่าอดีตกับปัจจุบันอะไรที่แตกต่างสิ่งเหล่านี้จะทำให้มีตัวละครสองตัวที่สามารถแสดงมุมมองบางอย่างได้จะเห็นชัดเพราะว่าไก่นี้ถ้าเทียบแล้วมันที่เสียบไม้นะครับมันมันเล็กนิดเดียวแล้วไก่กระต๊ามันไม่ไม่ได้มีสีสันกระตุกแค่เคลื่อนไหวได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวคล้ายๆหนังตะลุงอะแต่มันไม่ถึงไม่ต้องหนังตะลุงก็ได้แต่ว่าเราเอาตัวคุณปู่ตัวคนทำงานตัวอะไรแบบนี้มาใส่เชิดทั้งทั้งสองตัวซึ่งมีเพื่อนช่วยทำอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่ทราบว่าตาต้าเข้าใจที่อาจารย์พูดไหม
เข้าใจค่ะอาจารย์
เออนั่นนั่นคือจะถามว่าไก่ดีไหมดีแต่ว่าตัวมันเล็กนะสมัยอาจารย์อยากให้ตัวใหญ่ขึ้นมาไม่ถึงเท่ากับครูตาต้าแต่ว่าใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยมันจะเป็นแล้วก็แต่งตัวในลักษณะของคนอดีตแต่งกายยังไงคนปัจจุบันแต่งกายยังไงอะไรลักษณะที่มีความแตกต่างในเรื่องการแต่งกายอันนี้นอกจากภาพอาจจะมีการเคลื่อนไหวได้ไงมันชักกระตุกได้หรือว่าอะไรก็ได้ถึงที่แบบนี้นะครับพูดได้ไม่ถึงก็แล้วแต่นะครับที่จริงมือสองมือคนที่ช่วยอยู่ก็สามารถทำได้อยู่แล้วอันนี้คือมันเยี่ยมยอดอยู่แล้วแต่เผื่อเผื่อคราวหน้าอาจจะมีอะไรแตกต่างหรือว่าแปลกจากเดิมไปนะครับนอกนั้นก็จะก็ดีอยู่แล้วนะครับอย่างอื่นก็อาจจะเตือนนะครับจริงๆเตือนเรื่องเรื่องเวลาโยงเรื่องการเล่นน้ำขอให้เตือนเรื่องความปลอดภัยสักนิดหนึ่งนะครับถ้าน้องๆไปเล่นน้ำต้องมีผู้ใหญ่ด้วยหรือว่าว่ายในสระน้ำไม่ไม่ไปเที่ยวเล่นเองโดยไม่ขออนุญาตอะไรแบบนี้เป็นห่วงเป็นการสอดแทรกเรื่องความปลอดภัยเข้าไปด้วยโอเคอันนี้อันนี้อยากอยากให้มีในส่วนนี้ที่เพิ่มเติมนะครับอย่างอื่นๆก็มีกระดิ่งมีสื่ออะไรพร้อมเพรียงนี่ก็เยี่ยมยอดอยู่แล้วครับก็อีกสักรอบเผื่อท่านอื่นๆมีอะไรนะครับไม่ทราบว่าครูตาต้ามีอะไรเพิ่มเติมในส่วนนี้บ้างนะครับใครก่อนก็ได้ครับครูตาต้าครูฟางนะครับมีอะไรจะเพิ่มเติมที่นึกขึ้นได้ในตอนนี้ครับช่วงจังหวะรออาจารย์พูดถึงเรื่องแม่น้ำคือต้องต้องที่จริงเราโต้ตอบไม่ได้แต่ว่าต้องจินตนาการนิดนึงว่าบ้านบ้านนักเรียนนี่บริบทเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าในส่วนของที่ที่เรื่องกรุงเทพเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วแต่ในเรื่องของแม่น้ำแต่บ้านนักเรียนนี่สภาพแวดล้อมยังเป็นอะไรอยู่เนี่ยตอบมาถ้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 าหนึ่งคือสภาพแวดล้อมยังเป็นคล้ายๆอดีตอยู่บ้านยังทำจากไม้ที่บ้านของนักเรียนเองเนี่ยแล้วก็ถ้าบ้านของนักเรียนอยู่ในหมู่บ้านจัดสร เลขสองหรือว่าอยากรู้ว่าจริงๆเนี่ยน่าจะมีเลขหนึ่งเลขสองสามต่อต่อเนื่องไปเรื่อยๆว่าเช็คว่าบริบทเขาเป็นยังไงนะบ้านเขา ความสัมพันธ์กันเป็นอย่างไรนะคนช่วยเหลือกันหนึ่งคนรู้สึกต่างคนต่างอยู่เหมือนในเมืองสองอะไรแบบนี้ให้ให้เขาได้ฝึกคิดแล้วก็แสดงออกมาเลขหนึ่งเลขสองนะครูว่านะอาจารย์narongว่ามันน่าจะ ทำให้คิดวิเคราะห์มากขึ้นและโยงชีวิตจริงมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ทราบไม่ทราบว่าท่านสนท่านครูชยานีครูฟางนะครูตาต้าเองมีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับใน ที่จริงทำได้ที่พูดนี่คือสุดยอดร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะแต่ว่าอย่าอย่าคิดว่าจะอาจารย์พูดไปในแง่ตามมุมมองนะไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันสุดยอดอยู่แล้วอะแต่ว่าถ้าเติมได้ก็เผื่อคำน่าจะสีสันอย่างอย่างไรก็แล้วแต่ตาต้าเข้าใจอาจารย์แนะนำไหมเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ
จะนำไปใช้ครั้งต่อไปค่ะ
เชิญเชิญครับท่านสนครูชยานีครับ มีประเด็นอื่นไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่าถ้าไม่มี ถ้าไม่มีเดี๋ยวคุยคุยกันเรื่องเรื่องยังพอมีเวลาอยู่คุยกันนิดนิดหนึ่งนะครับครูตาต้าว่า เอ่อคิดว่าถ้าเป็น PLC อยากให้ฟันธงคือเป็นเป็นห่วงเรื่องการวัดผล ทาง อะไรนะครุสภาก็จะถามว่าคุณวัดผล ได้อย่างไรว่านักเรียนเกิดการพัฒนาแล้วในสิ่งที่เราอยากจะจะพัฒนาเขาอ่ะเช่นเรื่องการคิดแต่ของครูตาต้ามีการคิดทุกครั้งเชื่อเป็นแบบนั้นนะ
มีมีการ มีการคิดค่ะ
อ่า
แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กทำด้วยค่ะ
แบบฝึกหัดนั้นให้ให้ทำไงให้วาดภาพเหรอ
ให้วาดภาพค่ะ เปรียบเทียบ
อ่าแล้วก็วิเคราะห์มีมีรูบิก
อดีตกับปัจจุบัน
ใช่ใช่ต้องผ่านการวิเคราะห์มาใช่ไหมว่าจะวาดภาพอะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วก็ตรวจผลงานแล้วก็ให้คะแนนได้ดีนะครับแล้วคราวที่แล้วเชื่อมโยงการคิดไหมคราวที่แล้วเชื่อมโยงการคิดได้ไหมเอ่ย
คราวที่แล้วก็มีใบงานเหมือนกันค่ะ มี อ่า ให้ ช่วงเวลาค่ะ ให้เด็กวาดช่วงเวลา แล้วก็ระบุว่ารูปภาพที่เด็กวาดเนี่ยเป็นช่วงเวลาใด ทำกิจกรรมอะไรค่ะ
อืมก็ฝากไว้ว่า ร่องรอยหลักฐานสองให้ยึดว่า จะเอาอะไรหนึ่งอย่างสองอย่างไม่มีจำกัดนะครับแต่แค่เอาหนึ่งอย่างเช่นการคิดวิเคราะห์เออคราวที่แล้วคิดวิเคราะห์ ตรงไหนวัดยังไงเด็กพัฒนายังไงมาคราวนี้ห้องเดิมไหมครูตาต้าห้องเดิมเนาะ เออต้องห้องเดิมนะครับ
ห้องเดิมค่ะ
ห้องเดิมเนาะ
<chuckles>
แล้วก็คราวนี้การคิดวิเคราะห์ก็เป็นยังไงแล้วคราวหน้าเดี๋ยวเอาคราวหน้าเราเอาจริงกันอีกครั้งหนึ่งว่าวัดหลักฐานแน่นอนว่าตั้งแต่ต้นเทอมมาเป็นยังไงครั้งที่สองครั้งที่สามเด็ก การคิดวิเคราะห์เป็นยังไงซึ่งเชื่อเชื่อมั่นในว่าเด็กป หนึ่ง ของอนุบาลสงขลานี่นะโดยภาพรวมหรือว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับน่าจะพัฒนาการคิดวิเคราะห์มาได้เขารับรู้ได้เรียนรู้ได้ด้วยศักยภาพนะครับเพราะฉะนั้นฝากฝากครูตาต้านะครับว่า ถ้าเราตั้งธีมเรื่องการคิด หรือว่ามันใหญ่ไปไหมหรือว่าคิดวิเคราะห์อย่างเดียวตามโจทย์ดูตัวชี้วัดนิดนึงนะดูตัวชี้วัดนิดนึงแล้วก็เอาสักอย่างหนึ่งแล้วก็เอาร่องรอยหลักฐานนะคราวหน้าเตรียมเลยครับคราวหน้าในเรื่องร่องรอยหลักฐานที่อ๋อนักเรียนเกิดการพัฒนาการคิดวิเคราะห์เนี่ยให้ให้ชัดเจนถ้าเรื่องการคิดวิเคราะห์นะยังมี อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไปดูครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนิดนึงว่า อะไรที่เราพัฒนามาแล้วอยากจะพัฒนาต่อเนื่องในสามครั้งนี้ให้สัก เรื่องเดียวพอเรื่องการคิดวิเคราะห์ก็ได้ซึ่งอ่านเขียนคิดวิเคราะห์นะคุณกุชานี่มันมันเป็นเรื่องหลักการอยู่แล้วรวมทั้งโอเน็ตรวมทั้งตอบโจทย์ระดับชาติอยู่แล้วนะครับเรื่องการคิดวิเคราะห์
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่านะครับส่วน ของครูฟางนะครับของครูฟางเรื่องเรื่องอะไรดีครับของครูฟางคิดว่าตั้งแต่คราวที่แล้วกับครั้งที่สองที่เชื่อมโยงมาเนี่ยอะไรที่เราพัฒนาเด็กแล้วเราพัฒนาครั้งที่สามอีกเราวัดมีร่องรอยหลักฐานแล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขา
อ่าของหนูก็คือเอ่อก่อนหน้าเนี้ยค่ะก็คือที่สอนเรื่องของ greeting อะค่ะ เด็ก
อืม
อ่าเคยให้เด็กอัดคลิปไว้แล้วอะค่ะแต่ว่าตอนนี้คือคลิปมันเปิดไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์ <chuckles> ก็คือฝึกพูดกั้บผู้ปกครองอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
โอ
ตอนเช้า
ทักษะการพูด
แบบ ใช่การพูดทักษะการพูดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ๋อ อืมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทักษะการสื่อสารเหมือนกันนะหนูหนูลองดูว่าการนำเสนอเหมือนอาจารย์จนานีบอกอาจจะเป็นการนำเสนอหรือว่าอะไรสักอย่างเอาทักษะแบบนี้
ใช่
นำเสนอคราวนี้ระดับนี้นำเสนอคราวที่สองนำเสนอคราวที่สามเป็นไงหนูไปมีเวลาคิดอยู่อีกทีหนึ่งนะจริงๆก็ตั้งต้องตั้งต้นตั้งแต่แรกอาจารย์narongลืมไปเองว่าจะจะสะกิดบางสิ่งบางอย่างลืมบางทีลืมได้ลืมได้เพราะฉะนั้นลองดูว่าอะไรที่มีส่วนใกล้เคียงกันระหว่างครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ครั้งที่สามจะพัฒนาให้ชัดเจนรวมทั้งการวัดผลให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเป็นการสื่อสารก็เป็นสมรรถนะอย่างหนึ่ง การนำเสนอจุดเล็กๆระดับการนำเสนอทักษะการพูดก็ได้ได้หมดอ๋อจุดเล็กขนาดไหนให้เรามีเครื่องมือวัดที่วัดตามสภาพจริงวัดตาม วัดสิ่งที่เขามีศักยภาพจริงๆได้ นะครับ ครูฟังเข้าใจอาจารย์narongคุยนะครับ ได้อยู่ที่ทำมาดีดีดี
เข้าใจค่ะอาจารย์
ดีเยี่ยมยอดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยเพิ่มเติมแบบนี้เผื่อเราตอบโจทย์ครุสภาลองไปดูว่าที่รายงานครุสภาเป็นไง ท่านสนอิงออนคิดว่าน่าจะมีข้อคิดเห็นแนะนำดีๆสำหรับน้องๆนะครับครับเชิญท่านสนมีอะไรเพิ่มเติมบ้างที่อาจารย์รงพูดไปเผื่อเสริมอะไรได้บ้างครับ
ค่ะก็ เอออย่างที่อาจารย์พูดอะนะคะว่าจริงๆอ่ะเราก็ต้องดูว่าในแต่ละครั้งที่เราจะพัฒนาเด็กหรือเป้าหมายเนี่ยมันคือประเด็นไหนยังไงอย่างที่อาจารย์ให้โจทย์มาตะกี้ก็ของน้องตาต้าเนี่ยก็จะจะเห็นชัดเจนนะคะอย่างของน้องฟางก็สามารถที่จะทำให้เห็นชัดเจนขึ้นมาได้ เราอาจจะต้องบันทึกอะค่ะว่า ตรงนี้ให้ผู้ปกครองต้องช่วยเนาะว่า อาจจะบันทึกเป็นความถี่หรือว่าคำที่เด็กใช้อะไรเหล่านี้ก็ได้อย่างของตาต้าเองก็อาจจะดูว่า ถ้าหากว่าเราให้เขานำเสนอเป็นภาพเนี่ยอาจจะดูว่าในภาพที่เขานำเสนอความความอะไรนะเขาเรียก ความละเอียดของไม่ใช่ความละเอียดของภาพเรื่องราวในภาพอะค่ะว่ามันมีข้อมูลอะไรอยู่ในนั้นบ้างแล้วเด็กสามารถสะท้อนให้เห็นแนวคิดของเขาในแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย มีประเด็นไหนยังไงที่เราเห็นได้มันมันเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องทำคล้ายๆกับของเด็กปฐมวัยอะค่ะที่เขาจะทำเป็น อ่าอะไรนะสารนิทัศน์หรืออะไรประมาณนั้นนะคะที่จะมีบันทึกของเด็กแต่ละคนข้อมูลของเด็กแต่ละคนว่าเด็กคนเนี้ยพัฒนาการตัวที่เราต้องการดูเนี่ยครั้งที่หนึ่งเป็นยังไงครั้งที่สองเป็นยังไงครั้งที่สามเป็นยังไงเพื่อที่จะให้เห็นพัฒนาการของเขาได้ได้ชัดเจนขึ้นนะคะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากแง่คิดดีมากๆเลยครับจริงๆทั้งของฟางและของตาต้าเนี่ยยังยังสามารถถือว่าหลังเรียนเพิ่งผ่านไปวันสองวันเองเพิ่งผ่านไปวันนี้เองกับของครูฟางเพิ่งผ่านไปสองวันเองสามารถจะหลังเรียนนี่สามารถจะวัดวัดการเรียนรู้ของเขาได้อีกจะเพิ่มเติมนะของครูตาต้าเนี่ยให้วาดภาพครูยังดูไม่ละเอียดนะครับแต่วาดภาพอะไรภาพนี้จะสามารถบ่งบอกถึงการคิดวิเคราะห์ได้ไหมนะแล้วก็มีรูบิกยังไงทำให้ละเอียดนะครับว่า สามารถเพิ่มเติมนอกจากที่ที่เขียนไว้ในแผนนี้คิดว่าเป็นการวัดวัดผลหลังหลังเรียนนี่ได้นะครับลองดูว่าเปรียบเทียบไหม นะอดีตปัจจุบันเปรียบเทียบไหมหรือว่าอะไรยังไงลองออกแบบนะครับว่าเพราะการวิเคราะห์คือการเปรียบเทียบนะครับเน้นที่การเปรียบเทียบนี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการวิเคราะห์นะครับ คุณครูชานีมีแนะนำอะไรน้องๆเพิ่มเติมนะเราค่อนข้างมาถูกทางแล้วนะครับคิดว่าเป็นแบบนั้นครับเชิญคุณครูชานีครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ก็ก็เห็นตรงกันนะคะว่าของน้องตาต้าเนี่ยก็เรื่องของการคิดการคิดวิเคราะห์แต่ว่าน้องอย่าไปคิดให้มันสูงเพราะว่าเด็กป หนึ่งอ่ะการคิดวิเคราะห์การเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยก็ถือว่าถือว่า บรรลุแล้วนะคะทีนี้ ของน้องฟางก็เหมือนกันของน้องฟางนี่ก็น่าจะเป็นทักษะเรื่องการสื่อสารเรื่องการพูดซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารเนี่ยก็พัฒนาต่อเนื่องเป็นเป็นวงรอบที่สามได้ทีนี้สิ่งที่อาจจะมายืนยันเป็นเชิงประจักษ์ให้เห็นพัฒนาการเนี่ยก็หนูสองคนต้องไปออกแบบนิดนึงเพื่อให้ผู้ปกครองช่วยในการบันทึกอะค่ะเป็นแบบบันทึกเช่นอย่างของน้องตาต้าก็จะคือเป็นแบบบันทึกที่จะบันทึกว่า ครั้งที่หนึ่งที่เด็กเรียนเรื่อง เรื่องของเวลาไปเนี่ยนะคะ พฤติกรรมของเขาทำอะไรได้บ้างที่ให้เห็นเรื่องของการเปรียบเทียบนะคะและพอครั้งที่สองเนี่ยเพิ่งเพิ่งจบไปวันนี้นะคะก็เด็กๆรูปภาพที่เด็กทำมาให้เราเนี่ยนะคะมันมันมีอะไรที่เปรียบเทียบ ให้เห็นความชัดเจนให้เห็นถึงเรื่องเด็กเขาสามารถวิเคราะห์ได้ว่า อดีตหรือปัจจุบันอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือให้ผู้ปกครองช่วยช่วยบันทึกเพิ่มเติมมาให้เรานะคะน้องของน้องฟางก็เหมือนกันของน้องฟางเนี่ยก็จะบันทึกได้ง่ายหน่อยเพราะว่ามันทักษะการพูดเนี่ยผู้ปกครองก็เห็นชัดอยู่แล้วแต่ของของน้องตาต้าอาจจะลำบากนิดนึงตรงที่ว่า ตัวที่เป็นรูปภาพบางทีผู้ปกครองเขาก็อาจจะมองไม่ออกเหมือนกับที่เรามองอะนะคะ ก็ตรงเนี้ยน้องน้องต้าอาจจะต้องมานั่งวิเคราะห์เองในในชิ้นงานที่สองนะคะส่วนของของน้องฟางเนี่ยสามารถให้ผู้ปกครองดูพัฒนาการด้านของการสื่อสารตรงเนี้ยต่อเนื่องมาได้นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับครับท่าน คุณครูชยานีและสน.อิงออนได้อะไรเยอะนะครับน้องฟางกับน้องตาต้าครับสิ่งที่น้องทั้งสองคนทำมาสวยเยี่ยมยอดมาตลอดนะครับแม้แต่ครูฟางเองนี่ชื่นชมนะครับเรื่องสำเนียงเรื่องกิจกรรมนะครับนะเพิ่มเติมเรื่องควบคุมชั้นเรียนแค่นั้นเองอย่างอื่นน้องดีมากๆนะครับทั้งสองครั้งที่ผ่านมาเช่นเดียวกันอ่ะโอเคนะครับก็ต้องมีอะไรไหมฟางกับตาต้ามีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะอาจารย์ <chuckles>
นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ทำให้ภารกิจของเราร่วมกันนะครับทีมเดียวกันนะครับได้บรรลุสำเร็จแล้วก็อย่าลืมไปคิดตามที่ท่านคุณครูชานีท่านสน.อิงอนได้แนะนำแล้วก็ที่อาจารย์รงค์ได้ได้พูดคุยไปนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่จะตอบโจทย์ ก็คือนอกจากที่ได้กับตัวนักเรียนเองจะได้เรียนรู้จากครูที่มีคุณภาพแล้วเนี่ยเป็นการตอบโจทย์การศึกษาของประเทศด้วยนะเพราะนี่การสอนของคุณครูทั้งสองคนเนี่ย คิดว่ามีเป็นแบบอย่างที่ดีในหลายๆด้านแล้วก็จะเป็นการพัฒนาของผู้เรียนได้ซึ่งซึ่งเราควรภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะครับขอบคุณมากนะครับที่ที่ที่ช่วยเหลือกันโอเค ครับดังนั้นต้องขออนุญาตลานะครับคุณครูชานีครับท่านสนครับขออนุญาตลากันเลยนะครับแล้วก็เจอกันอีก
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับก็เจอกัน
ขอบคุณค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่
สวัสดีค่ะ
ค่
ะ
ครับ
ะ
ค่ะ